างลูกๆสองคน
ไม่ชินเลยอ่ะ
ไม่ชิน
ก่อนหน้านี้เจอพี่เขายังแบบพี่พุฒพี่จุ๋ยอยู่เลย
ไม่เลย
<laughs> ตอนนี้เป็นคุณพ่อ
ตอนนี้เป็นคุณพ่อคุณ
คุณแม่
แม่
แม่แล้วครับ ครับผม
ลูกๆสองคนเป็นไงบ้างอยู่คุณ
ก็สนุกนะคะในชีวิตมันก็มีอะไรให้เราทำต่อวันนี่คือจุ๋ยไม่ไม่ว่างเลยจริงๆอ่ะแต่ว่าอย่างวันนี้คือก็ต้องรีบตื่นมาตั้งแต่แบบตีสี่ตีห้านะคะเพื่อมาปั๊มนมก่อนแล้วค่อยมางานเพราะว่างานนี้เป็นงานเช้าปกติงานเช้าเนี่ยจะไม่จะไม่ค่อยรับเท่าไหร่แต่ว่างานนี้เป็นงานที่แบบอยากมาด้วยใจจริงๆนะคะแล้วตัวเองก็เป็นแบบศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ด้วยรวมถึงรู้สึกว่าเป็นเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยอ่ะก็เลยก็เลยเสียสละเวลาในช่วงการนอนในตอนเช้าเพื่อที่จะมางานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
เขาแบ่งหน้าที่การดูแลกันยังไงระหว่างสองคนเนี่ย
เรื่องลูกก็จริงแล้วหลักๆก็คือถ้าเป็นเรื่องเอ่อโภชนาการเรื่องการเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยก็หลักๆก็จะเป็นคุณแม่แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องพาทำกิจกรรมโลดโผนสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรา
เออ อ่า
ครับแล้วก็คนโตน้องพีเจก็ก็จะหลักๆก็จะเป็นผมเป็นคนที่พาไปทำนู่นนี่นั่นพานอนอะไรอย่างเงี้ยครับจุ๋ยก็จะดูแลคนเล็ก
คนเล็ก
อ่า
ครับ
มันช่วยเตรียมความพร้อมพีเจในการดูแลน้องไว้เยอะมากเลยนะ
หมายถึงว่าพีเจกับน้องสาวเขาใช่ไหมคะเขารักมากตื่นตื่นเช้ามาต้องวิ่งเข้าไปหาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะตั้งชื่อเล่นน้องคือจริงๆชื่อน้องเจเพลแต่ว่าก่อนที่จุ๋ยท้องอ่ะยังไม่ได้คลอดออกมาเขาบอกว่าน้องชื่อจูจูเราก็เลยเอาชื่อเนี้ยมาตั้งเป็นชื่อจีนเลยคือชื่อจีนก็ได้อากงตั้งให้ก็คือเจินจูจริงๆมีความหมายแปลว่าไข่มุกจุ๋ยก็เลยได้ชื่อเล่นไอ้ชื่อจริงน้องด้วยมาเป็นแบบมุกพิชาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเจเจเขาก็จะเรียกจูจู
ใช่ใช่ เออใช่แล้ว
อ่ะเขาก็แบบว่าตอนเช้าตื่นมาเขาก็จะต้องเข้าไปหอมน้องอะไรเงี้ยเวลาน้องมาเขาก็จะแบบตื่นน้องก็จะแบบเข้าไปกอดเข้าไปหอมเข้าไปสะออนมากๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบเขาเอ็นดูอะ
อยาก อยากอุ้มอยากอุ้มน้องอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคืออุ้มไม่ไหวแต่ว่าก็ก็อยากจะขออุ้มหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ็นดูน้อง่เขามากครับ
อะไรอย่างเงี้ ย <laughs> ใช ใช่
ครับ
ในเรื่องของการเลี้ยงสองคนมีความต่างกันไหม
เออจริงๆนิสัยที่ที่มาเลยอ่ะเลี้ยงง่ายทั้งคู่สำหรับจุ๋ยนะเลี้ยงง่ายทั้งคู่คือกินง่ายนอนง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ว่าของของคนเล็กเนี่ยโอเค
เอาเลี้ยงกันทั้งคน
นมก็อาจจะน้อยกว่าพีเจเพราะพีเจเป็นผู้ชายอ่าแล้วก็คนเล็กเนี่ยจุ๋ยแบบเอ่อสามารถที่จะฝึกนอนได้เขาก็เลยจะนอนแบบนอนนอนแบบง่ายมากๆง่ายคือว่าพีเจง่ายแล้วอะเจโพง่ายง่ายกว่าอีกอะค่ะแล้วก็พอเป็นผู้หญิงก็จะมี ไม่คือตอนแรกจุ๋ยนึกว่าผู้หญิงอ่ะจะดูเรียบร้อยแต่กลายเป็นว่าผู้หญิงอ่ะโอ้โหดู active มากดูแบบโลดโผนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแบบว่าชอบให้แบบเหมือนเหมือนเล่นอะไรแบบ ที่
หวัดเสียวหวัดเสียว
เออ เออ
คือถ้าถ้าพีเจอ่ะเขาก็จะมี ดี เอ็น เอ ของความเป็นคุณจุ๋ยอยู่พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าถ้าไปเอ่อเล่นเครื่องเล่นอย่างเช่นแบบไอ้สไลเดอร์อะไรเงี้ยเตี้ยๆอะไรเงี้ยพอขึ้นไปเขาบอกว่าพีเจกลัวกลัวความสูงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าลูกสาวเนี่ยดูทรงแล้วเหมือนแบบชอบอะไรแบบโลดโผนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ค่ะ
เออ
ได้ใครมามากกว่ากันเนี่ย
ผสมผสมนะผมว่าผสมผสม
ผสมนะผสมเขาก็จะชอบบอกว่าเหมือนเด็กเอ่อพีเจได้แม่
อ่า
อ่าเจเพลหน้าเหมือนพ่ออะไรอย่างเงี้ยมีมีหลายคนพูดแบบนี้ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าดูสองคนนี้เหมือนแฝดกันเลย ก็กลายเป็นว่าสองคนนี้ก็หน้าเหมือนกันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่จริงๆตอนที่พุทธอะเลี้ยงน้องเจเพลตอนเด็กๆอะ
อ่า
จุ๋ยนึกว่าที่รักนี่ที่รักเลี้ยงพีเจอยู่หรือเปล่า <laughs> ทำไมมันดูภาพมันดูเหมือน flashback เลยอะเหมือนแบบเหมือนหน้าเหมือนกันมากท่าเหมือนกันมาก
ภาพ ท่าเดิมนั่งที่โซฟาตัวเดิมแต่ว่าเป็นน้องเจเพลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเล็กๆผมยังไม่ยาวอ่ะก็ยังบอกว่าตอนป้อนนมอ่ะ
เหมือนมาก
เออเหมือน
นี่ป้อนพีเจอยู่ปะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนมาก
ทำรูปอะทำรูปเหมือนแบบเปรียบเทียบกันอะตอนเด็กๆที่เป็นแบบเบาะเลยนะแล้วก็ส่งไปให้คุณแม่หรือว่าเออญาติญาติอะไรเงี้ยทุกคนก็แยกไม่ออกว่าตกลงอันเนี้ยใครแล้วอันนี้ใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะจำไม่ได้แรกๆเลยอะคือเหมือนกันมาก
ด้วยความว่าตอนนี้มีสองคนแล้วทั้งชายและหญิง
ค่ะ
ปิดอู่เลยไหมคะหรือว่ายังไง
เออ
มันสมบูรณ์แบบ
คิดว่าคิดว่าสองคนเพียงพอแล้วแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
เหมือนชีวิตประจำวันเรากำลังดี
แฮปปี้แฮปปี้มีความสุขแล้วครับก็คือสองคนนี้ก็ก็ถือว่ามาไกลเกินกว่าที่เราแบบ
ค่ะ คิดไว้
คิดไว้แล้วก็พยายามกันไว้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วคิดว่าสองคนชายคนหญิงคนนี่คือแบบมีความสุขมากๆแล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาจจะไม่แต่อนาคตแบบจะมีเปอร์เซ็นต์ว่าแบบคนที่สาม
มาแล้ว
ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต
เมื่อกี้พี่จุ๋ยใช้คำว่าคิดว่าแปลว่าแบบมันเหมือนยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ว่าคิดว่า อยู่ใช่ไหม
ไม่หนูก็ไม่รู้ว่าอ่ะเผื่อปุบปับมีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ไม่คิดว่ามีไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ามียากมากใช่มียากมาก
แบบนี้จะให้คุณพ่อ
แสดงว่าคุณพ่อต้องเสียสละไหมคะว่าต้องทำหมันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ต้องเออ พ่อต้องทำหรือว่าคุณแม่
ๆก็บอกว่าพ่อไปทำหมันพ่อบอกว่าโอ้ยมีไม่ได้หรอกมียาก
อ่า
ไม่ก็คือก็คือคุยกับคุณจุ๋ยคุณจุ๋ยก็บอกว่าเออไปทำหมันไหมเผื่อแบบปรับปรับปรับรับโชคอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าโหกว่าจะได้พีเจกับเจโพมานี่
อ่า ยาก
คุณแม่เขาแบบ สภาพร่างกายเขามันไม่เหมือนไม่ไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับกว่าจะเก็บไข่กว่าจะผ่านกระบวนการอะไรมามันโอ้
<laughs> ยากมาก
ยากมากอะไรอย่างเงี้ยคิดว่า คงยากแต่ว่าถ้าเขาจะให้ให้ไปทำก็
การธรรมชาติมันก็จะมีน้อย
ไม่มีปัญหาครับยินดีครับ
<laughs>
แต่ถ้าเพื่อนแต่ถ้าแม่แบบเฮ้ยเผื่อฟุกอยากจะมาอีกสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ติด
ก็ไม่ติดได้
แต่เขาบอกว่าถ้ามีสามคนมันอาจชีวิตอาจจะแบบ บูมอาจจะปังยิ่งกว่าเดิมกว่านี้ก็ได้
ใครใครบอก
พี่ไม่เคยเจอพวกเราเวอร์ชันอยู่บ้านแล้วหัวฟูอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่เจอพวกเราขอบตาดำพี่ไม่เจอพวกที่พวกเราไม่เคยไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยหนูแบบเป็นชุดนอนตั้งแต่เช้า
พี่ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอพวกเราเวอร์ชันแบบอาบน้ำตอนบ่ายสอง
จริงๆแล้วว่าพวกเราเป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงลูก เรียกว่า คือจริงๆมีพี่เลี้ยงนะแต่ว่าพี่เลี้ยงคือผู้ช่วยยังไงหน้าที่หลักคือพ่อแม่ในการดูดังนั้นน่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยแทบจะให้ลูกทั้งหมดนะยกเว้นมางานอะไรแบบนี้แต่จุ๋ยก็จะเลือกรับงานแล้วเดี๋ยวนี้จุ๋ยก็มา ได้รับแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เออเราเลี้ยงลูกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นมันมันใช้เวลาแล้วใช้ความสำคัญในเรื่องของเวลาเนี่ยมากๆนะคะรวมถึงทุนทรัพย์เดี๋ยวนี้เลี้ยงเด็กคนนึงมันไม่ใช่ง่ายนะถ้าเราอยากจะมีเอ่อทุนทรัพย์ไว้สำหรับแบบว่าแบ่งปันให้คนอื่นด้วยแล้วก็ดูแลลูกเราอย่างดีด้วยจุ๋ยคิดว่าเอาที่เราเหมาะสมขนาดครอบครัวที่เรารับไหวดังนั้นตอนนี้สี่คนน่ะกำลังดีสำหรับเรา
ค่ะ แต่ถ้าคิดเล่นๆคนต่อมาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอันนี้คิดเล่นๆกัน
ได้หมด คือจริงๆเรื่องเพศอะสำหรับจุ๋ยอะไม่ติดเลย ไม่ติดอะไรเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงเนี่ยมีความสุขหมดนะคะ และถ้าเกิดในอนาคตข้างหน้าบังเอิญมา ก็คือยินดีต้อนรับเขาอยู่แล้ว แต่แค่ตอนนี้ขนาดครอบครัวเรากำลังพอดี และก็ไม่ได้ไม่ได้คิดวางแผนว่าจะเพิ่มไปมากกว่านี
คนร้ อบข้างเพื่อนๆเชียร์ไหมคะว่าแบบเออมีคนนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
คนรอบข้างจริงๆเลยที่คนนี้เชียร์
ไม่มีมีแต่พี่นี่แหละ คิดเล่นๆคิดเล่น
คนรอบข้างอ่ะไม่มีรู้สึกว่าเราอ่ะพอดีมากชายคนหญิงคน แต่ว่าอาจจะมีอาจจะมีบางท่านที่อาจจะแวะเวียนมาตามโซเชียลและเห็นลูกเราที่แบบว่ากำลังแบบจ้ำม่ำน่ารักอะไรเงี้ยก็บอกว่ามีคนนึงเลยอะไรเงี้ยก็มีค่ะมีบ้าง
แต่อย่างพี่อย่างพี่เจนี่ตอนนี้ใกล้จะเข้าโรงเรียนหรือยังต้องเตรียมความพร้อมเรื่องเข้าโรงเรียนหรือยัง
พรุ่งนี
เอาพ้รุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้วเหรอ
ๆพรุ่งนี้แล้ว
ใครใครจะเป็นคนไปส่งตกลงกันยัง
มีแล้ว ยังไง
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เออ
พรุ่งนี้คือเปิดเทอมวันแรกดีนะที่ไม่ใช่วันนี้เพราะวันนี้รับมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วโรงเรียนบอกว่าตอนแรกโรงเรียนบอกว่าจะเปิดวันที่หนึ่งด้วยแต่สุดท้ายมันเป็นเปิดวันที่สองคิดว่าโอเคดีมากเลยเพราะว่า
เออ
งาน
ใช่ขอให้แม่ได้รับงานนี้ก่อนเพราะว่าอยากมามากๆ
เตรียมเตรียมใจยังไงบ้างพรุ่งนี้เตรียมใจยังไงได้
เตรียมเตรียมใจยังไงพ่อแม่
เออเตรียมตัวเตรียม
ที่
ร้องไห้แม่จะ
ใจหรือยัง
crying ไหมอ่ะ
หลายคนร้องไห้นะ
ไปก่อริมรั้วอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวถ่ายคลิปไว้นะ แล้วมาดูกันว่าดีเจคุณจุ๋ยหรือว่าคุณพุฒใครจะร้องไห้
ใครจะร้องไห้แต่คิดว่านี่ไม่น่าร้อง
เออ
เพราะว่าโรงเรียนใกล้บ้าน
เราไม่น่าร้อง ผมเหรอครับคือ ผมว่าก็ค่อนข้างเซนซิทีฟถ้าเป็นเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพรุ่งนี้ moment ในตอนที่แบบ
เดี๋ยวหนูจะทำ
ส่งเขาเข้าไป
ทำการบันทึกให้
แล้วเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็เห็นแบบจากหลายๆครอบครัวอะไรเงี้ยบางทีลูกไม่ร้องแต่ว่าอีพ่ออีแม่โอ้โหร้องไห้กันเป็นเผาเต่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวรอดูรอดู
แต่แต่เราเราเตรียมเรา
โรงเรียนใกล้ โรงเรียนใกล้บ้านเป็นอินเตอร์ด้วยไหมคะเพราะว่าเห็นดาราหลายๆคนก็ชอบแบบส่งลูกไปเป็นอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่
ก็สำหรับเราเราก็รู้สึกว่าพี่เจเป็นเด็กที่มีพัฒนาการด้านภาษาดีอะไรเงี้ยพูดได้เร็วแล้วก็ปรึกษาหลายๆท่านอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าถ้าลูกเอ่อเหมือนพูดได้เร็วหรือว่าการสื่อสารดีอ่ะก็อาจจะให้ส่งแบบภาษาที่สองภาษาที่สามไปเลยก็เป็นโรงเรียนที่มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน
แต่พี่พุทธจะทำใจได้เหรอเพราะว่าขนาดทุกวันนี้จะออกจากบ้านไปทำงานก็ แทบอยากไม่ออกไม่อยากออกจากไปทำงานแล้ว
ก็ต้องก็ต้องไปอะเนาะมันต้องแบบจ่ายค่าเทอมมันต้องมีจ่ายค่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือทุกวันนี้คือทำงานเสร็จปุ๊บก็คือกลับบ้านเลย เราก็ ไปทะเลถลายที่อื่นทำกิจกรรมอะไรอย่างอื่นที่ไม่จำเป็นอะไรเงี้ยเราก็เราก็ตัดออกเพราะว่าลูกมันกำลังน่ารักอ่ะแล้วขนาดแค่ออกไปทำงานอ่ะรถติดเรายังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแบบโอ้นั่งเปิดรูปดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็ด้วยความคิดถึงครับทุกวันนี้ก็
แพ้ความตาแป๋ว
ใช่เด็กคือผมเป็นคนชอบเด็กอยู่แล้ว แล้วก็เวลาที่เห็นเขาเขาอยู่บ้านทำกิจกรรมอะไรนู่นนั่นหรือแค่อยู่ใกล้ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็มีความสุขแล้วอะไร
ติดลูกมาก
ครับ
แล้วเขาก็จะมีการแบ่งเวลาว่าแบบพอคนโตอ่ะเข้านอนเพราะคนโตติดเขาเหมือนกันใช่ป่ะคนโตเข้านอนปุ๊บเขาจะรีบวิ่งไปหยิบแบบคนเล็กมาอุ้มเลยอ่ะพอหนูจะอุ้มก็บอกไม่ได้ไม่ได้เขาจะอุ้มอย่างเดียวเลยแหละคือติดลูกมากค่ะ
แต่อย่างพี่เจนี่เราเตรียมความพร้อมเขาเราจะไม่เรื่องการไปโรงเรียนอยู่กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะพี่
อย่างพีเจเราเตรียมความพร้อมเขาเราจะไม่เรื่องการที่ไปอยู่โรงเรียนไปอยู่เพื่อนๆไปเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยไปเจอสังคมสังคมที่ต่างจากบ้าน
อ๋อเคยไปแล้ว
ครับ
อะไรเงี้ย
หนูเคยพาพีเจกันไป playgroup แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขา สามารถดูแลตัวเองได้ เขาบอกคือผู้ปกครองท่านอื่นอ่ะ จะต้องเข้ากับบุตรหลานใช่ไหมแต่ตัวพีเจบอกว่าป๊าป๊ารอข้างนอกนะ เดี๋ยวพีเจเข้าเอง
โอ
เขาไม่ให้
้
<laughs>
เข้าเราก็แบบเอางี้เลยเหรอลูกแล้วเขาก็เดินเข้าไปเลยอ่ะแล้วเอ่อห้องเรียนก็จะมีกระจกอะไรอย่างเงี้ยให้ให้ผู้ปกครองแบบสามารถยืนดูได้เราก็ไปยืนดูเออเขาเขาเขาพร้อมมากอ่ะผมว่าพรุ่งนี้ลูกไม่ร้องหรอกผมเนี่ยร้อง
ก็
คุณพ่อคุณแม่คาดหวังว่าลูกจะกลับมาจากโรงเรียนแล้วเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหมคะ
ใช่ฮะ
จริงๆก็ปลูกฝังไว้นะคะปลูกฝังไว้ว่าเวลากลับมาหรือว่าจริงๆไม่ต้องไปโรงเรียนหรอก เวลาเขาไปใช้ชีวิตแม้แม้แต่ในบ้านเองก็แล้วแต่ ก็อยากเขาพ่อเขาก็เริ่มแบบว่า วันนี้หนูมีเรื่องอะไรดีๆ ที่หนูอยากเล่าให้ให้พ่อฟัง หรือว่าเป็นเรื่องอะไรที่หนูรู้สึกไม่ดีไหมเขาก็เริ่มมีคุยกับลูกแล้วค่ะ เตรียมความพร้อมเวลาไปเจอข้างนอกก็อยากให้เขากลับมาเล่านี่แหละ
แล้ว moment sweet คุณพ่อคุณแม่มีบ้างไหมคะดูแลลูกทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
สวีทอยู่ในทุกวัน แต่ว่าก็ในรูปแบบของเรา แล้วก็ในรูปแบบที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ต้องต้องแอบสวีทบ้างเพราะว่าถ้าสวีทต่อหน้าลูกอะไรเงี้ยลูกชายเขาก็จะมามามีอยากหอมป๊าป๊านะ
<laughs> ใช่
อ่า
เขาห่วงพ่อมากเขาก็จะบอกมามีออกไปก่อนเลยแล้วเขาก็จะมาแบบอยู่ใกล้ๆป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ยังยังจุยยังจุยเอง plan กลับมาเริ่มทำงานในวงการบ้างยังอ่ะ
หาค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาจริงๆงานในวงการบันเทิงอ่ะหนูเอ่อถ้าเป็นละครเนี่ยไม่ได้รับเลย แต่แต่ว่าถ้ามางานแบบนี้หรือว่าเอ่อถ่าย YouTube หรืออะไรเงี้ยที่เราสามารถจัดสรรเวลาได้วันเดียวแล้วก็แบบเสร็จอะไรเงี้ยอันเนี้ยหนูรับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นยาวๆแล้วต้องรับผิดชอบมากๆอย่างเงี้ยค่ะหนูกลัวว่าหนูอะรับผิดชอบกับกองละครได้ไม่ดี เพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตเราเรื่องลูกมันสำคั มันเป็น priority หนึ่ง ดังนั้นหนูก็จะทำธุรกิจส่วนตัวของจุ๋ยเพราะว่าจุ๋ยก็มีสกินแคร์วิสกินด้วย แล้วก็สามารถที่จะให้น้องๆมาประชุมที่บ้าน นัดประชุมที่บ้านเลย คือไม่ออกไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ออฟฟิศเนี่ยก็ใกล้บ้านมากๆ ห้านาทีถึง คือพยายามตัดอะไรที่เราจะต้องไปไกลๆ เพื่อให้ดูแลลูกได้เต็มที่
อย่างที่ผ่านมาละครมีติดต่อแม่มาบ้างไหมคะ
มีมาแต่ว่าโอ้โหมาติดต่อมาตอนที่แบบกำลังจะ plan คนที่สองอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ หรือติดต่อมาเป็นแบบละครที่ต้องถ่ายกลางคืนละครผีอย่างเงี้ยจุ๋ยก็ไม่เอาเพราะว่าจุ๋ยต้องกลับบ้านไปหา
แต่ถ้าน้องๆโตกว่านี้ก็อาจจะมีกลับมารับงาน
ใช่ค่ะ แต่ว่าจุ๋ยว่าตอนนี้เหมือนงานในวงการบันเทิงพวกที่เป็นละครซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีเยอะอยู่แล้ว ก็คิดว่าโหการที่เราจะเล่นเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งนะจะต้องแบบเหมาะกับเรามากๆอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีหรือเปล่า ได้มีโอกาสกลับไปเล่นละครอีกหรือเปล่า หรือว่าซีรีส์อีกหรือเปล่า
แสดงแสดงว่าไม่ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิง หันหลังให้กับวงการบันเทิงไหม
หันหลังให้กับวงการบันเทิงไหม
ไม่ได้หันหลังนะ แต่แค่ บางงานที่ไม่สามารถจะรับผิดชอบได้เราก็ตัดที่ตัวเราเองดีกว่าค่ะ
ไม่เป็นไรครับเลี้ยงได้เลี้ยงได้
ปล่อยปล่อย
เลี้ยงได้เลี้ยงได้
เลี้ยงได้เลี้ยงได้เลี้ยงได้
ปล่อยมนุษย์ก็ทำงานไป
จ้างคุณพ่อแทนก่อน
หนูก็ทำงานนะ เป็นผู้บริหารก็เหนื่อยนะ ค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ